โอ้ย ต้อนรับด้วยการไอ I love you ค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ ค่ะ พบกับเจซีเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เดินทางอีกแล้ว 3 มื้อแล้วเที่ยวปากซองค่ะ เรื่องของเรื่อง ไปเอากุญแจ <coughs> ไอ้เลิงมา เพราะว่าลืมเอาให้ เมื่อวานนี่ก็ขึ้นไปก็ลืม จนไอ้ล้านโทรมาถาม ว่ากุญแจเฮือนเพิ่นอยู่ใน บอกว่า เรื่องของเรื่องเอากุญแจลาวมาเข้าห้องน้ำ ลืมคืนค่ะ ทั้งกุญแจรถกุญแจเฮือน นางก็เลยสิได้ขึ้นไปส่งอีกเลยค่ะ เดี๋ยวขากลับลงมาสิลงมาทางบ้านอำมาลานะคะ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นนางอำมาลา นางเว้าพื้นฉันหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามขึ้นพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สวนแม่ยายเลิงไอ้ล้านนำกันค่ะ เหี่ยวหนาวขึ้นอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แฮงกะลมแฮงกะหนาวขึ้นกว่าเก่า <coughs> ลมแฮง <coughs> นุ่งเสื้อสองชั้นสามชั้น จักขี้บุญ <coughs> ไออยู่เบิดคืนค่ะ เออ คันคอหยาบๆ อยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า ตาหัว <laughs> บ่สาวได้เอาไปกุญแจไปดองไว้อยู่ โอ้ย เย็นเด้ เออ ขายแต่มีสองอันบ่กุญแจนะ สวัสดีค่ะ ออเดอร์เข้าอีกแล้วเหรอคะ
เอาอันเลือกเอาตัวขี้ลายไปขาย ตัวงามก็ไว้เฮ็ดแนวผลิตภัณฑ์ต่อ
เหรอ
ตัวสอง
ขี้ลายนี่ก็โลเท่าไหร่มันนี่
โล 40 โล 40,000
เอาขึ้นอีกเลย
ขึ้นแล้วมันบ่มี
เออ
50,000 60,000 พุ่นแล้วเฮ้ย
ราคา 40,000 กีบแล้วค่ะ
ถ้า 50,000 ก็เอาไป
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นบ้าเที่ยวมาปากซองอยู่ 3 มื้อแล้วนี่นาน อันนี้กำลังลงใหม่ <coughs> ยึดกุญแจไอ้เลิงเมือบ้านวะ โอ้ย อันนี้ผักหยัง ผักชีบ่ไอ้เลิง ผักชีแล้วเนี่ย หนาวได้ขี่รถ โอ้ย สู้ลม โยเฮ้ย เจ้าก็มีน้ำมีเนื้อมีนวล เจ้าผู้มีแต่หาบกระดูกนี่ที่มันหนาว อันนี้ต้นหอมกำลังงาม <coughs> ขึ้นมามื้อนี้ก็บ่มีธุระปะปังอิหยังดอกค่ะ คือเอากุญแจขึ้นมาส่งซื่อๆ นี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ย เมื่อยไอนี่ คอแหบคอแห้ง ว้าวว้าวว้าว สวนตัวนี้ใหญ่พอสมควรพี่น้อง ที่สาม ประมาณสามเจ้า ของยายนี่ขนำ เอาขุดย่อง ยายย่อง มื้อนี้อากาศเย็นลงอีกกว่าเก่า กว่าเมื่อวานอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี้มูกย้อยอีกแล้ว
เข้าเหือแต่ปีนี้นะนะ
เอาให้กินแต่น้ำร้อน น้ำร้อน น้ำยังมีแฮง
ไม่ค่อยกิน เอาไว้แน่
บ่เฮ็ดพอลูก ลูกก็ไม่ให้เฮ็ดเช้านี่ไป
เป็นว่า
ปลาสุกตัวนี้มันนุ่งจังเห็น
ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว เพราะว่าลืมเห็นไอ้เลิงนอนอยู่ ไปเลย
โอ้ย ทำไมนางลาเพราะว่าอะไรครับ บ่คิดพ่อเท่านั้น
คิดบ่พอซ้ำ สิตูตะบอกบอกว่า
แล้วก็ไอ้รอดว่า เอากุญแจไปจกเบิ่ง โอ๊ย ตาย ลืมว่ะ แถวบ้านน่ะก็ขึ้นมา ขึ้นมาอัน <coughs> อิหยังวะ
คิดบ่ได้ออกเมื่อวาน ให้กระว่างนี่ ว่างค่ำๆ ว่างอัน
ขึ้นมาเอากล้องเมื่อวานนี่ก็ได้
กล้องซุ่มอีกแล้ว ก็อีพิมพ์อีกเลย
อ่ะ <laughs> ตาอุก ตาอุกก็ประมาณจักโลอันนี้นะ ประมาณกิโลฮะ ก็ยังขายอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผักมันเป็นราคาขึ้นมาแน่เลยพี่น้องเอ้ย
มันเบิดติบ่มีราคาเลย มันเบิด กับผู้เบิกนานใหม่ แปลงใหม่
กิโลละ 40,000 กีบค่ะ ประมาณ 80 บาทค่ะ นะคะ เจลานก็ได้ เจ้าออกมาจากโมงนี่นะ
ออกมาประมาณ 6 โมง
เป็นอะไรคุณแม่
แค่นั้นเปลี่ยนเพิดเงียวแล้วก็ออกมา
มีเอฟซีถามว่า เอ้า ถ้าเป็นหยังก็ได้ซื้อแพมเพิร์สครับ บ่ได้เป็นหยัง แม่เจลานนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นป่วย เพิ่นสว่าล้มหมอนนอนเสื่อแล้วล่ะ ไปย่างบ่ได้เลย ก็ได้ใส่แพมพงแพมเพิร์สไว้ <coughs> มีแต่นอนอย่างเดียวบ่
นอนอย่างเดียว กินน้ำก็กินทางนอน
เมือจอบแล้วก็คันเมือเจลานเราเมือค่ำ กลางเว็นเราก็ออกมาเฮ็ดเวียกของเรา
คันว่า
มื้อใดว่างๆ
ว่างๆ ก็เมือ ตอนเที่ยงก็เมือได้ ว่าง
มันก็เฒ่าแฮงแล้ว 70-80 เลย
80 81 ปี
เฮ้ย แต่เจ้าผู้หนุ่มนี่ก็ยัง ว่าบัดลงนะว่าสิลงทางพี่ พี่น้องเอ้ย ลงทางบ้านอำมาลา ว่าสิลงไปเบิ่งร้านเปิดใหม่ ซุเพิ่นน่ะคือไอนะคะ
ร้านหยัง
ร้านขายน้ำขายขนมอิหยัง อ๋อ สาวแสงจันทร์วันเพ็ญ
นางอำมาลานะ
บ่ หลานเพิ่นนะ
เออ
เออ เคยเอาเพื่อนแลกเงินนี่ก็ขี้คร้านเลย เออ
แต่ใครก็ฮ้อนอยู่เลยสิ
เออ ก็คล้ายอยู่
มันฮ้อน
ก็คอยช่างคอยไอเด้อเมื่อคืนนี่นะ นอนไอขี้รถมันก็โอ้ย
หวานก็คือบ่ได้กินคือไอ
นอนยามมื้อเช้าเป็นนั่นเป็นหยังสองมื้อแล้วเมื่อยขี้คร้านอยากลุกนั่น
ต้องกินน้ำเย็น กินน้ำอุ่น
สิลุกมาก อยู่แท้แต่ตะบาได้เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดได้สร้างอิหยังกว่า ตื่นมาผัดสุบเช้าเฮาลมอยู่
นอนบ่ได้สร้างเวียกมันจังเมื่อยนอนนี่เนาะ
สบายเกินบ่
สบายเกิน
มาปลูกผักนำเจลานพี่เนาะ
มาปลูกโลด
พอดียิงแค้ว
ม่วน
ผักตายเบิด
นกมากินมันเลยสลัดนะคะนก
อ้าว นกก็กิน
มากิน
บ่ได้มืออาชีพคือเจลาน มื้อนี้บ่ได้เมือก็ โอ้ย สิฝากแต่เงินนี่แหละ เมื่อเจ้าออฟ มื้อก่อนก็บ่ได้หายซ้ำ ว่าสิได้เงินฝากกาแป้นเป้าก็เลยฟ้าวมื้อก่อนกะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะ มื้อนี้แก้โตค่ะ
ก็สงสารนะ
ก็สวยอยู่นะ ก็ไม่ถึงว่าขี้ร้ายขี้เหร่ ช่วงนี้ผักของแม่ย่าอ้วนก็เบิดบ่
เบิด เราก็ปลูกใหม่เบิดเลย
ของแม่ย่าอ้วนน่ะคืออยู่หนองเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาเพิ่น เพราะว่าขึ้นมาทางนี้แล้วก็บ่ได้ไปข้ามไปทางนั้น เพิ่นก็อยู่พุ้นแหละ สบายดีอยู่ แต่ว่า
สวัสดีเหมือนเดิม เมื่อวานก็มานะ
เหมือนเดิม
เมื่อวานก็ขึ้นมา ประมาณ 5 โมง
แค่บ่ได้ไปหาเพิ่นเท่านั้น <coughs> ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เจร้านก็สวนพุ้นก็หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ๋อ ก็คือสิมาอันนั้นแต่สวนพี่บัดนี้
ต้องรอแกบ บ่ได้แกบ อ๋อ ไปเผา
ถ้าได้แกบกับปลูกอยู่พุ้นคือเก่านำ
เอาสลัดลงไปปลูกอยู่พุ้น ฉันก็จะหว่านหอมปงหอมป้อมนู่นนี่นั่น
ฮ่า นี่ล่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมามื้อนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจธุระ ขึ้นมาธุระธุระหยังดอกค่ะ มื้อวานนี้ยังว่าขึ้นมาเอากล้อง มื้อนี้ก็คือตั้งใจขึ้นมาส่งกุญแจเพิ่นซื่อๆค่ะ เอาขึ้นมาสาม ลงไปสามมื้อเลย <laughs> บ้าบอคอแตกนางสีก็ได้ประสาทกินหัว
ผู้เอาให้แล้วกับบอลบ่ได้ว่าอัน
เอาเราหลับเฮ้ย เรานอน
นั่นก็
คอยผู้เอานะกา ขี้แล้วแล้วก็แล้ว
ลงอีกรอได้ ลงจนมาหา
โทร ครัวหาว่าซั่นบ่
โทรหาอีเจดูอีก
ผู้
โทรไปหาอีเจดู โทรหาเบิดที่พะบอกนั่น
<laughs> เห็นกุญแจกูบ่
กุญแจคุณบ่
<laughs> อันใดอีห่า อันนี้บ่ อีห่าจะจ้อยนะ เอาลง
อีห่าจ้อยเนี่ยเอามือ
โอ้ย เออ
เปิดบ้านเข้าห้องน้ำแล้วเอากุญแจมือนำเลย มันเป็นกุญแจรถนางไง นางก็เลยอัน
คันยามมันอึดแล้วจะแม่นมันขายม่วนเนาะ ผักนี่ก็ได้
ทุนเขาบ่หลาย
30-40 พัน
ทุนเขาหลาย เขาก็ได้ขายตลอดอยู่ เขาก็ตามทุนเขาน้อยอยู่แล้ว ทุนดำหมื่น
บัดนี้สองอันนะ ไว้เฮ็ดแนวบัดนี้นะ ไว้เฮ็ดเอา
ได้โล 50,000 ก็จะเอาไป
แล้วจั่งหาเสื้อมานั่นเนาะ มาเทื่อบัดหัวปกหัวหอมมันลง
หัวขาว เสื้อหัวขาว หัวขาวก็ตกโลละ 100 บาท
เขาเปิดเด้ เทื่อเขาเปิดเขมราฐก็ไปซื้อ
มีอยู่
เหรอ
ในร้านเขาเองเขามาส่งให้นะ แต่ว่าโลละ 100 โล 50 พันแล้ว แต่ถ้าเราจะไปขายเนี่ย เราก็ไม่ได้ทุนเนาะ มีแต่พวกผลิตภัณฑ์มันใหม่
เฮ้ย ก็จะได้อวยขึ้นมาอีกจักพักจักหน่อยก็พี่น้องเอ้ย เช้ามีแฮงก่อนจักหน่อยจังสิอวยลงทางพี้
กินข้าวเที่ยงเอาจังมือวะ
กินข้าวนั่นก็บ่อยากกินข้าว ข้าวนี่ก็สองสามคำจะเป็นตายห่าอย่างนี้แหละ ปลาข้าวปลาน้ำอีกเลยล่ะ
แซ่บอยู่นี่
แล้วจังสิอวยลงทางพี้บ้านเจ๊อำมาลาไปแหละ ขี่รถอ้อมประเทศลาว วันเห็นนางอำมาลาจักนางอิหยังเมื่อคืนนี่นะ ว่าหาปลาพัดหาอยู่ในคอนไม้ในโคกเป็นบ้าบ่ ไปซั่วหาปลาอยู่ในกันคอนไม้ 2666 หรือเปล่าวะ แต่เก่านะ ว่าอีกแล้ว เลขอีกแล้ว <laughs> โอเคละค่ะ พี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือมาส่งกุญแจให้ไอ้เรื่องซื่อๆนี่แหละค่ะ เอากุญแจแล้วลงไปตั้งสองสามมื้อ <laughs> ติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขายมันๆค่ะ เจ๊ล้านก็ได้ขายผัก ขายดิบขายดี ไปเทถิ่มเทขว้างนะคะ เลี้ยงแม่ค่ะ ดูแลแม่ต่อไปค่ะ ดูแลให้สุดค่ะ